มันแบบนี้
ครับมาพบกับสื่อชุมชนผีปันน้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ชวนเพื่อนบ้านมานั่งพูดคุยกันครับลุงอนันต์ฟูตุ้ย เครือข่ายหมอดินอาสาจังหวัดแพร่ครับ ลุงอนันต์ฟูตุ้ยมีแนวคิดหลายอย่างที่จะพัฒนาบ้านเมืองครับ และที่ผ่านมา ความเห็นของลุงนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในรัฐบาลชุดใหม่พอสมควรครับ เราลองไปถามลุงอนันต์ดูนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวกันแน่นะครับใน 4-5 รัฐบาลให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ต้องมาพูดถึงรัฐบาลปัจจุบันนะครับเราจะถามลุงอนันต์สวัสดีครับลุงอนันต์
ครับสวัสดีครับ
ไอ การพัฒนาที่ผ่านมาเนี่ยลุงว่าอะไรมันเป็นจุดบกพร่อง หรือว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้การพัฒนามันไม่ไปถึงไหนสักที
ก็ผมมองว่าบางครั้งแผนดีครับแต่ว่าการปฏิบัติ สู่ชุมชนมันยากครับบางครั้งการขีดเส้นใต้ให้เดินเนี่ยมันลำบาก
อืม
วิถีชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้ง มันต้องเดินไปตามเรื่องของครรลองของธรรมนะครับบางครั้ง
แสดงว่าตอนนี้ยังมีคนขีดเส้นใต้ให้เดินอยู่
ชัดเจนครับ
อืม
ชี้ให้เดินต้องขีดให้เดินครับไปตามนี้บางครั้งแผนชาวบ้านเขียนแผนครับนี่คือเราทำประชาคม
อืม
เรื่องของประชาคมแต่ขึ้นมาบนปุ๊บมันไม่เข้ากับแผนของรัฐมันก็ตัดหมดครับ
อืม
จริงๆแล้วผมก็บอกว่าผมอยากจะเห็นก็คือเรื่องของ วิถีชีวิตชุมชนคือการทำประชาคม เราจะทำอย่างนี้เราจะก้าวอย่างนี้เรารู้
อืม
ว่าเราจะทำอย่างนี้แต่ว่าไปเบื้องบนปุ๊บ
อืม ไม่เอา
มันก็ไม่เอาครับก็ตัด
อืม อืม
ก็คือมันไม่สอดคล้องของนโยบายอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่ากองทุนหมู่บ้าน ไม่ว่ามันจนถึงยุคอภิสิทธิ์ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรที่หนุนกันมาเนี่ย รัฐบาลสมัครหรืออะไรก็ตามเนี่ย ไอ้ นโยบายที่ลงมาเนี่ยส่งเสริมฐานรากทั้งนั้นเลยส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีการพูดคุยกันแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาแบบองค์รวมแบบบูรณาการแบบฐานรากแบบสารพัดจะว่านะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช่ไหม
ผมว่าถูกต้องก็คือบทใจเลยฮะก็คือ ดูอย่างของทุกหมู่บ้านนะครับ บางครั้งผมถามว่า ผมแจ้งกันเหมือนว่าได้กินแล้วลืมหมากันนะครับคือตอนแรกเขาทำแผนกันก็คือทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมนะครับ
อืมอืม อืม
และที่คุณสุรสว่าแบบบูรณาการเนี่ยครับแบบไหนครับถึง
อืม
เรียกว่าบูรณาการ บางครั้ง คำว่าได้กินได้หมาหรือหมาแล้วก็คือชาวบ้านนี่คือร่วมแบบไหนครับ ร่วมแบบ บูรณาการคือตั้งแต่ต้นจนจบจนตายครับ
อืมอืม
ก็คือบางครั้งผมมองแบบร่วมแบบสายขอบนะ
อืม
ได้เงินมาปุ๊บ ก็ทิ้งคนเหล่านั้นนะครับทิ้งห่างไปก็คือ นี่แหละครับคือบางครั้งรัฐมีตั้งเงินมีตั้งอำนาจ
อืม
นะครับชาวบ้านก็คืออยู่วงนอก
อืม
บ่สามารถเข้าไปวงในได้
ใช่
นะครับ
เอาละนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ
ครับ
สี่ห้ารัฐบาลเลยว่าลึกๆไปเลยแต่พอมาถึงรัฐบาลใหม่รัฐบาลยิ่งลักษณ์โอ้คนฝันเหลือเกินยิ่งลักษณ์สวยด้วยนะ
ครับครับชัดเจนครับ
<laughs> มีคนหลงไหล
ครับผมครับ
แล้วคิดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย มีนโยบายจะต้องให้เงินเดือน บริษัทต่างๆแม้แต่กิจการของผมหรือของลุงเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเดือนคนที่จบปริญญาตรี15,000นะไม่รู้มีจ่ายไม่มีนะแต่ว่าเป็นนโยบายที่ดีที่ทำให้คนมีเงินเยอะ
ครับครับ
แล้วก็ใครที่รับจ้างรายวันทุกวันนี้มาตัดอ้อยมา
ครับ
เก็บข้าวโพดเนี่ยก็ต้อง300นะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย นโยบายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรือไม่แล้วก็ มันจะเกิดขึ้นไหม
ว่าผมว่ามองว่ายากครับก็คือ
อืม
บ้านเขาเนี่ยอย่างจังหวัดแพร่ตัวอย่างคือ700กว่าหมู่บ้านครับทุกคนจะรอแค่300ผมว่าความคาดหวังของชาวบ้านเนี่ยผมว่ามันบ่ทั่วถึง
อืม อืม
บ่ทั่วถึงแน่นอน
อืม
แต่คนที่ได้คนที่ใกล้ตัวของภาครัฐมันก็ได้ไป
อืม
คนที่อยู่ห่างไปเลยครับ
อืม
คนอยู่ห่างไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่า จะมีใครมาเติมเต็มให้
อืม
ผมใจคำนี้มันจะสบายกว่าเพราะว่า ผมจะมองว่าบางครั้งแผนของรัฐเองกับเหมือนกับ เหมือนรัฐบาลชุดก่อน
อืม
ชุดนี้ก็คือถ้าอุปเมืองก็คือจุ้หมาน้อยขึ้นดอยนั่นแหละ
อืม
ก็หมายความว่าเขียนแผนสวยหรู
อืม
แต่การกระทำเรามันเป็นจะได้ครับก็คือคนตั้งเยอะแยะ กับผมถามว่ามันจะได้ก็มันบ่ได้ครับ
ลุงกำลังคุยว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เหมือนจุหมาน้อยขึ้นดอยนั่นเอง
อ๋อผมว่าชัดเจนนะครับข้อตรงนั้น้
ถาจุหมาน้อยขึ้นดอยเนี่ยคนทางกรุงเทพเขาไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรลุงมันแปลว่าอะไรจุหมาน้อยขึ้นดอย
มันก็
มันแปลว่าหลอกใช่ไหม
อ๋อผมว่าชัดนะครับก็คือภาษาเหนือกับภาษาใต้เนี่ยคือมันบ่ต่างกันนะ
อืม มันก็ต่างนะจุหมาน้อยขึ้นดอยคือขึ้นไปไม่มีอะไรเลย
โจ้ก็คือรอกันครับ ครับครับ ครับไม่มีอะไรครับมันสวยหรูบ่ได้
เออ เออ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ประชาชนจะได้รับ
ครับ ครับ
ในยุคปัจจุบันซึ่งมันก็ไม่ต่างจากยุคก่อนๆ
ครับคนที่บ่คาดหวังก็มีฮะ
เออ อืม
คนที่บ่คาดหวังคนที่เขาคาดหวังคือตั้งความหวังไว้ก็เยอะแต่คน
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เขา ผิดหวังจากรัฐบาลชุดแรกแล้วเขาก็บ่สามารถที่จะขยับเขาก็ลองดูตาม
อืม เอ้าถ้างั้นคนที่ผิดหวังจากทุกรัฐบาลเนี่ย สำนึกได้เข้าใจไม่รอแล้ว
ไม่รอครับ
จะเดินหน้าต่อเนี่ยมันมีไหมมันมีในแผ่นดินนี้ไหม
ผมว่ามีครับมีครับมีก็คือเราขยับก็คืออย่างสมมติว่าชุมชนนี่มีหนึ่งคนสองคนสามคนเขาก็ไปหาแนวร่วมเอาไปปะคนเรานี่จะอู้กันได้
อืม อืม อืม
คืออู้ว่ามีอย่างเขาก็มาแลกเปลี่ยนกัน
เรียกว่าไม่นิ่งนอนใจละ
ครับครับชัดเจนครับ
มีอะไรก็จับขึ้นมาใช้จับขึ้นมาทำกันเลย
ครับชัดเจนครับ
แสดงว่าก็ไปยึดแนว เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ยึดแนวที่ว่าช่วยกัน
ครับ
เรียกว่าปรัชญา ในหลวงนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับครับชัดเจนครับตัวนี้
ตรงนี้น่าสนใจนะถ้า
ครับ
วันนี้ถ้าเรานั่งรอเงิน300หรือว่าเงินเดือน 15,000 หรือว่า รถยนต์คันละ200,000เราอาจจะไม่ได้สัมผัสความสุขเลยก็ได้นะ
ยังคุณสมรสว่ายังเงิน200,000ซื้อรถยนต์ยังชาวบ้านคนจนเจ้าให้เจ้านาจะได้ก็ครับ
อืม
เปิ้นให้เป็นข้าราชการได้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาเป็นชาวบ้าน
อืม
อย่าไปหวังกับเปิ้นเลยครับหวังลมแรงมันบ่มีหรอก
อืม อืม อืม
ตรงนี้ผมถ้าผมเนี่ยผมก็เอาดิถ้าอย่างผมอย่างคนเฒ่าอย่างผมมันจบแล้วครับ
อืม ผมไปเจอแม่ค้าในตลาดเด่นชัย รัฐบาลทักษิณก็ปลดหนี้นะ
ครับ
พักชำระหนี้ปลดหนี้มาถึงรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายจนมาถึงรัฐบาล อภิสิทธิ์ ก็ขึ้นทะเบียนคนจนเนาะแล้วก็ ชำระหนี้นอกระบบแต่วันนี้เนี่ยผมไปเห็นพี่น้องแม่ค้าในตลาดเด่นชัยยังต้องเสียเงิน20%ต่อวัน อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม ก็แก้ทะเบียนคนจนก็แก้ได้เลยครับ
สาเหตุสำคัญเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันอย่างที่ลุงว่าไงมันไม่ตรงกับความต้องการของชาวบ้าน
ครับ
พอไปแก้หนี้นอกระบบบอกว่าต้องเอาราชการไปค้ำประกัน
ครับ
สุดท้ายต้องไปจ้างข้าราชการมา
อย่างของผมเนี่ยก็คือว่ายังเอาลูกผมเป็นข้าราชการ
ครับ
นอกเมืองแปรก็คือเปิ้นมือค้ำนะครับตัวผมเองเป็นนี่
อ่า อ่า
อยู่30,000
อืม
นะครับลงทะเบียนเหมือนกัน
อืม
ลงทะเบียนก็คือธนาคารเขายังบ่ให้กู้เพราะฉะนั้นอย่างนายกที่ผ่านมามันก็หลอกชาวบ้านเหมือนเดิมหลอกนะบ่มี
อืม หลอกเหมือนกันอันนี้ซ้ำน่าจะหลอกกว่านะ
ชัดเจนครับผมมองว่ามันไก่เคี้ยวบ้านเขาว่าไก่เคี้ยวครับ
<laughs> โอเควันนี้เราคุยกันจากเครือข่ายสื่อชุมชนผีปันน้ำนะเป็นการแลกเปลี่ยนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเราคุยกับปราชญ์ชาวบ้านเราคุยกับคนที่มีประสบการณ์เรื่องนโยบายรัฐบาลต่างๆอันนี้อายุมากแล้วนะครับไม่ใช่เด็กวัยรุ่นผ่านมาหลายรัฐบาล <laughs> โดยเฉพาะรัฐบาลฮอตๆ5รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็อ่านแล้วครับพี่น้องเราเนี่ยประสบความล้มเหลวมาตลอดแล้วก็วันนี้เนี่ย นโยบายที่คนเลือกกันมาก็คือเงินเดือน300เงินค่าจ้างรายวัน300ขั้นต่ำนะครับทั่วประเทศแล้วก็เงินเดือน 15,000 สำหรับข้าราชการและคนทำงานในเอกชน รวมทั้งประกันจำนำราคาข้าวอะไรสารพัดมากมายเนี่ยที่ ประชาชนสนใจแล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราภาวนานะครับว่าให้นโยบายเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมาเพราะว่าชาวบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างแต่ว่า คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่าพี่น้องเราจะผิดหวังเหมือนลุงอนันต์ภูตุ้ยพยากรณ์หรือเปล่านะครับ คง ถ้าเป็นจริงลุงอนันต์ก็พยากรณ์ผิดพลาดนะครับวันนี้เครือข่ายสื่อชุมชนผีปันน้ำนำข้อถกเถียงเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับเราจะพบกันทุกเสาร์ครับ รายการอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ